กำลังเข้าเกมในครับ หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดยี่สิบจุดยี่สิบ นี่กำลังเข้าอยู่ นี่เป็นตัวสตีฟตัวละครใหม่ครับ กำลังเข้าสร้างบ้านมาแล้วครับบ้านโลกกว้างใหญ่สร้างต้นไม้หนึ่งต้นหมู่บ้านชาวบ้านหนึ่งคนปลูกข้าวแต่รอแป๊บนึงหน่อยครับรอแป๊บนึงหน่อยรอต้องรอมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับในเกมไหมครับมาแล้วฝนตกได้ไงเนี่ยฝนตกไหมครับเนี่ยยังไงบ้านผมบ้านของผมเองผมสร้างเองนะครับนี่ห้องเป็นห้องเก็บของเก็บใส่ของเนี่ยธนูประตูบ้านเก็บของให้หมดซะไม้เอาใช้ปิดบ้านหลังใหม่อีกหลังหนึ่งฝั่งนี้แต่ฝนตกหน่อยกั้นหน่อยแล้ว
สวัสดีปีใหม่ครับปีใหม่นี้นะครับผมก็อยากจะขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดสมปรารถนูเฮ้สมปรารถนานะครับแล้วก็ขอให้รายการร้องข้ามกำแพงนี้มอบความสุขให้กับคนไทยตลอดไปเลย
นี่กำลังสร้างหลังคาอยู่ เรียบร้อยหลังคา นี่เป็นบ้านหลังแรก มันจะสว่างหน่อยติดทอร์ชไฟไปเลย
สวัสดีปีใหม่ครับ
ปิดประตูทุกประตูเลยมันมันไว้ค่อยใช้ชาวบ้านไปไหนชาวบ้านเนี่ยอยู่ไหน
เยอะมากแล้วจะมีวิธีแก้ปัญหาไหม
หายไปไหนของชาวบ้านน่ะตายแล้วเหรอ
เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของกลุ่มตัวอย่างรู้สึกช่วยให้ผมขาดหรือร่วงลดลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
ลุงเซดิส
นิวมั่นใจยาสระผมซูดีแอนตี้แฮร์ลอสปีใหม่
ลุงเซดิสอยู่ไหนครับลุงเซดิส
ให้แบรนด์แทนใจลดสูงสุด ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ไปไหนอ่ะ
เรื่องชาอย่าปล่อยให้ฉี่กับสารด้วยเบจิโคบอลเรื่องชาอย่าปล่อยให้ฉี่กับสารด้วยเบจิโคบอลเรื่องชาอย่าปล่อยให้ฉี่กับสารด้วยเบจิโคบอลเบจิโคบอลตัวยาโคบาลามินรักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบเบจิโคบอลจากประเทศญี่ปุ่นมีจำหน่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันรู้อย่างเนสกาแฟเบลนบรูเปลี่ยนโฉมใหม่
ไม่เหลือชาวบ้านไม่มีลุงเซดิสวะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จลุงเซดิส แกะกินหญ้าไงโง่
จากเมล็ดกาแฟคั่วบดสองสายพันธุ์หอมกลมกล่อม ซองเดียวที่ผมไม่เคยเปลี่ยนเนสกาแฟไมเนตบลูโฉมใหม่อร่อยเหมือนเดิม
ลุงสดิษไม่อยู่
ใหม่ Oppo Reno สิบ Series ห้าจี
อีกแล้ว
ครั้งแรกกับกล้อง Telephoto Portrait จาก Oppo
ไปไหนของเขา
ใกล้กว่า โดดเด่นกว่า Oppo Reno สิบ Series ห้าจี The Portrait Expert
เมื่อกี้อยู่นี่เลยลุงซีดิสอ่ะ
คิวพีทรัฟเฟิลมาโย
แต่ตอนนี้ต้องนอน
มาโยอร่อย
ฟ้ามืดแล้วต้องนอนแน่เนี่ย
ฝ้าแดดแก้ด่วน ใช้หัวเชื้อกลูต้าไฮยาคู่กับเซรั่มลำไยผิวดูเนียนหน้าดูใสในเจ็ดวันจากจุฬาเฮิร์บ
นี่บ้านของผม เตียงนอนหลายเตียง
ต้องไวใช้หัวเชื้อกลูต้าไฮยาตามด้วยดีครีมกันแดดแตงโมผิวดูไบรท์หน้าดูใสในเจ็ดวันจากจุฬาเฮิร์บ
ผมนอนแล้วครับผมผมนอนแล้ว
แพ้รอยัลโกพิเศษลด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
ซอมบี้รำคาญซอมบี้
ป๊อปสติ๊กโชว์ presented by เป๊ปซี่ส่งท้ายปลาย
มาเล่นเล่นพานเพื่อ
สวัสดี
กระทุบประตูอีก
อารุณา
ทุบทำไมประตูเนี่ย
สมิธ และ
ให้ชาวบ้านปลูกข้าว
สามทุ่มครึ่ง นี่มาจากไหน
ฉันอะข้ามเวลามา มาจากอนาคตเคยดูหนังกันไหม Back to the Future อะ
หืม เรื่องอะไรวะ นางทาสหัวทองเมื่อไหร่อ่ะ
เฮ้ย มีสัญญาณไวไฟแบบเนี้ยก็เหมือนหนูมีเฉลยข้อสอบเลย
มันไม่ง่าย
เอ็งคิดว่ามันง่ายนักหรือการที่ทาสคนหนึ่งจะเป็นไทได้ นายจะทำอย่างไรกับทาสก็ได้ นายสั่งให้ฆ่าก็ต้องฆ่า
ให้ชาวบ้านปลูกข้าว ปลูกแครอทก็ได้ครับ
วิธีเอาตัวรอดจากการโดนแนวไหนครับให้เรนเจอร์วอลเลนคีปวีนา ยุคนี้เขามีที่ไหนกันเล่า
และกับซอมบี้ได้มาหมาก็กระกากสุกหูส้นตีนเนี่ย
วันเสาร์อาทิตย์สองทุ่มห้านาทีเริ่มหกมกราคมนี้
มาเลยซอมบี้กุนตีน
สองทุ่มห้านาที
นี่ตายซะซอมบี้หูกุนตีน
สองทุ่มห้านาทีเสาร์อาทิตย์
นี่ตายซะไอ้โง่ ชิบหาย
หนึ่งโมงห้าโมงหกโมง หนึ่งทุ่ม
นี่ตายซะไอ้ซอมบี้งุ้ยเง่า
สองทุ่มสองทุ่มห้านาทีอ้าว
เขาต้องเป็น
แล้วกูไม่ต้องดูอันนั้นเหรอวะ
ไอ้สเกลตันนำมาหมาไปมาเดินเล่นมันพลาดพ่อ
รู้ไหมใครโสดอ่ะ
ชาวบ้านกำลังปลูกข้าว
แอทแทกเปลี่ยนโฉมจากถุงเขียวเป็นถุงขาวสารพัดคราบจัดการง่าย
วางของในบ้าน
ผมก็ว่าดีสบู่เบนเน็ต ซี แอน อี ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
วางแล้ววางอะไรเนาะ
นุ่มเบาใส่สบายจากรองเท้าแอดด้าและตาซอยหนึ่งสองห้าดื่มนมถั่วเหลืองดื่มแลคตาซอย
เตา เตาไฟ นี่มาอะไรวะลุงซีดไปไกลเลยไปไกล
คนสุดท้ายแล้วครับแม่หนิงนะจ๊ะแม่หนิงคิดว่าน่าจะเป็นใครบ้างลองเดาใจทีมงานก่อนว่าหลังกำแพงโดยที่ยังไม่ได้คำใบ้
ทีเจ
ทีเจสเตอร์
จริงๆร้องเพลงไม่เป็นไงวันนี้เอาเพลง
ครับ
อืมต้องฆ่าฮะปล่อยเถอะ
อ๋อวันนี้รับในของพี่ทีเจสเตอร์เป็นผู้ต้องสงสัยตั้งแต่ยังไม่ได้คำใบ้นะครับและคำใบ้จากรายการจะมาจากการเปิดแอล
อืม ลุงจิมมี่ต้องดูแลบ้านหลังนี้ ฉันจะทำที่นอนให้
อีดีโดยการเล่นเกมอวัยวะนี้
อีกฝั่งหนึ่ง อีกเตียงหลังที่นอนอ่ะ
ใคร
เอาเป็นว่าช่วงไหนไม่ให้ดูจ้ะ
อันนี้แล้วแต่แล้วแต่
ลุงจิมมี่ต้องการที่นอน
ให้เลือกด้วย มีแปดหมายเลขแล้วก็เลือกมาสี่แผ่นป้ายครับทีละหมายเลขพอเห็นปั๊บต้องทายว่าอวัยวะนั้นเป็นของใคร
ทำให้แล้ว เชฟนอนเซเซฟไปแล้ว
เล่นสี่ครั้งแปลว่ามากสุดได้ทั้งหมดสี่คำใบ้หมายเลขแรกที่เลือกคือหมายเลข
สองค่ะ
หมายเลขสองเปิดครับ
นี่เตียงของเราของผมเองครับ
ใคร
เบลล่า
โต๊ะครับ
คิดว่าเป็นเบลล่า
เบลล่า
ทำไมถึงคิดว่าเป็นเบลล่าดูจาก
ดู
อะไรอ่ะ
อืม
ดูจากดูจากจอ
จอเหรอ
หนังสือ
น่ะดูจากจอ
อาจจะเป็นภาพจากละคร
ละครไหม
ทายว่าเบลล่านะ
เบลล่า
เฉลยครับ
เฮ้ย
ดาวิกาครับ
ไปไงอ่ะ
ไม่ใช่ครับภาพแรกยังไม่ได้คำใบ้นะครับ
โอ้ยยากอ่ะ
หมายเลขต่อไปครับ
หกค่ะ
หมายเลขหกเปิดครับ ฟัน
ยากจ้ะ
แพตตี้เหรอ คิดว่าไง
แพตตี้ยังสมา
สมุด
แพตตี้ยังสมาริน
รีเหรอ
แพตตี้ยังสมาริน
อ่ะแพตตี้ก็ได้แพตตี้ก็แพตตี้
รอยยิ้มพี่รอยยิ้มแพตตี้ยังสมารินนะครับเฉลยครับ
พี่โอ
พิง ฝั่งพิง
ใครใครเป็นคนใครเป็นคนคิดเกมไม่ทราบคะ
อ่าฝั่งนี้เลยฮะฝั่งนี้เลย
นะ
สองแผ่นป้ายยังไม่ได้ครับเหลือสองครั้งนะแม่นะแผ่นป้ายที่สามครับ
หนังสือ
หนึ่งค่ะ
หมายเลขหนึ่งเปิดครับ
โอ้ยเฮ้ยเจแปนเจแปน
เจแปนผมผมว่าเจแปน
ดึงดูดสมุด ดึงดูดหนังสือ
อ่ะเชื่อคนง่ายไปก่อนเพราะว่าทำอะไรไม่ได้เพราะพวกนี้หลอกลวงกันหมดก็ทำเป็นเชื่อเชื่อไปก่อนเจแปนก็เจแปน
เจแปนนะครับเฉลยครับ
ไม่ไม่ไม่ดูต้องเอาแบบนี้
เจแปน
เห็นไหมน่ารักโอเค หนูช่วยแม่นะอ่ะโอเคโอเคโอเค
หนึ่งคำใบ้หนึ่งคำใบ้
อืม
หนึ่งคำใบ้
ต่อไปภาพสุดท้ายแล้วนะหมายเลขอะไรครับ
แปดค่ะ
หมายเลขแปดเปิดเลยครับ
ห้องเก็บห้อง
เฮ้ย
ซาร่าแม่ซาร่า
หนังสือ
ซาร่าเหรอ
ใช่
คิดว่าตัวเองเหรอ
เหมือนตัวเองป่ะรู้สึกเหมือนตัวเองเหมือนป่ะ
ผมว่าผู้ชายว่ะ
ผู้ชายให้ดูใกล้ๆผู้ชาย
เป๊กผลิตโชคว่ะ เป๊กผลิต เป๊กผลิต
ผู้ชายว่ะผู้ชาย
มีเตียงนอนห้องสมุด
ผมไม่ใช่พี่ลิงพี่ลิงจมูกไม่โด่งนะซาร่าแม่ซาร่าเหรอ
ชาวบ้าน
พี่คิดว่าตัวเอง
เชื่อหนูอ่ะซาร่าก็ซาร่า
เชื่อนะ
แต่เราสร้างบ้านอีกตรงนี้ด้วยสร้างบ้านจะบินออกไปข้างนอก
ซาร่าเบลล่านะเปิดครับ ผมว่าผู้ชาย เฮ้ย
แต่หน้าเขาอ่ะก็ต้องให้เขาอ่ะ
จำได้
โอเคเชื่อถือได้หน่อย
ทุบเอออกไปทุบ
ใช่ใช่ใช่
จำตัวเองได้
เข้า
เชียร์ตัวเองจนถูก
ปิด
ได้ทั้งหมดสองคำใบ้คำใบ้แรกคือ
ทำรั้วกั้นรั้ว
คำใบ้แรกเป็นภาพของมากกี้และยาย่า
ละ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคือยาย่าเนี่ย
เรียบร้อยรั้วกั้น
เหรอ อ่า
อ่าเป็นลูกครึ่งนะ แสดงลูกครึ่ง
นี่เกี่ยวกับใครแบบมีเชื้อแบบเขาเรียกอะไรแบบเป็นญี่ปุ่นอะไรพวกนี้เพราะมีเจแปน
อ้าวทุบมาทำไมอ่ะ ใส่ไว้ไว้เหมือนเดิม
อันนั้นไม่ใช่คำใบ้อันนั้นเป็น
อันนั้นเป็นแค่เกม
บ้านหลังใหม่ครับบ้านต้นไม้กับบ้านหล่อ มีหลายชั้นทุกชั้นเนี่ย
ว่ายายก็ต้องเป็นนางเอกเจนนี้
ใช่อีกหนึ่งคำใบ้ครับเปิดครับ
วิ
โอ้หนักเลยกายรัชชานนท์แมทธิวดีนพีททองเจือ
เป็นพ่อทั้งสามคนเลย
อ่า
บ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วครับบ้านหลังแรก
เกี่ยวกับนางเอกเลยแล้ววันนี้เนี่ย นางเอกนี่ก็แต่งงานแล้ว
มีชั้นหนึ่ง
แต่งงานแล้วคนหนึ่งมีลูกแล้วน้องยาย่าขอเพิ่งเพิ่งขอแต่งไปยังไม่แต่ง
กับชั้นสอง
คิมเบอร์รี่หรือเปล่าครับเพิ่งแต่งงานไป
กางเกงทองกางเกงเสื้อเกราะทองกางเกงทองคำ
จริงผลแล้วเขา แปนเมื่อกี้
ไม่เกี่ยวเขาบอกแล้วไง
เจแปนไม่เกี่ยวหรือว่าเขาป่วยบ่อยถึงมีลูกที่ซาร่า
ลูกพี่ซาร่าไม่เกี่ยว
เดี๋ยวต้องสร้างบ้านต้นไม้อีกหนึ่งต้นบ้านต้นไม้เนี่ย ใช่อีกอันหนึ่งมีไว้เลยครับผม
จัดการ
เอานี้เลย บ้านหลังใหญ่
เพลงครับวันนี้ร้องเพลงอะไรครับพี่หนิง
ร้องเพลงอะไรอ่ะ
จะปลูกนะจะปลูกแล้ว
ร้องเพลงอะไรวะอีกร้องเพลงอะไรชื่อเพลงอะไรอ่ะ
สามสามสองหนึ่ง
อีกเล่นมิวสิกวิดีโอ
การ
นี่เนี่ยต้นนี้นะฉันจะปลูกโต
การที่อยู่ของฉันของของพี่ที
จาก ของพี่ดีเจสเตอร์ครับ
อ่า ก็ไปเป็นนางเอกมิวสิกให้พี่ทีด้วยแล้วก็ไปที่เพลงกับเขาเบาๆ
ปลูกแล้วนะ สามสองหนึ่ง
โอเค
อ่า
สามสองหนึ่งโตขึ้นแหละ
ในเวอร์ชันของพี่ดีครับกับนักร้องหลังกำแพงคนสุดท้ายครับท้ายถูกน้ำบอกมา
แล้วก็เอาดิมาร้องท่ามกลางศิลปินที่แบบว่านะเขา
เอาไม้มาด้วย
ต้องรอดต้องรอดครับจะช่วยพี่
อ่ะพี่หนิงเดี๋ยวซ้อมพี่หนิงนะครับ
สะพานข้าม
หลังกำแพงหมายเลขสามพร้อมแล้วช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อ
สะพานข้ามใหม่บ้านหลังใหม่
ไม่ต้องพูดเลยผ่านไปที่พี่หนึ่งเลย
ให้เกียรติพี่ผมด้วยให้เกียรติพี่ชายผมด้วย
เคยเล่นละครหนิงไหม
ส่วนใหญ่เล่นแต่ละครเรตติ้งสูงๆละครแม่เรตติ้งไม่ถึง สวัสดีปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับผมคิดอะไรจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะครับเนื่องในวาระขึ้นปีใหม่แล้วนะครับอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยก็ทิ้งไว้ในปีเก่าแล้วก็ก้าวเข้าสู่ปีใหม่กันอย่างเต็มภาคภูมินะครับไม่เจ็บไม่จนไม่เจอคนใจร้ายทำอะไรก็มีแต่เฮงเฮงปังปังปังรวยรวยรวยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการและก็วาไรตี้คอนเทนต์ดีๆกับทาง
ทำบันได
Workpoint กดหมายเลขยี่สิบสามตลอดปีด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ
บ้านนี้กำลังสร้างอยู่ครับบ้านหลังใหม่
จะไม่พูดอะไรเลยเหรอ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอให้ เก้าหมื่น ไลค์ครับ เก้าหมื่น ไลค์ก็ได้นะครับ เก้าหมื่น ไลค์ก็ได้ ไปล้าน sub ล้าน sub ก็ได้
พันโลก ความอบอุ่นที่คุณคิดถึง
บ้านลอย
ดื่มนมถั่วเหลืองดื่มแลคตาซอย มันสุกเกินเบอร์ขนาดนี้เพราะ เอ ไอ เอส Point ให้คุณส่งรถรถ บี วาย ดี ซิลได้ทุกวันมันสุขเกินเบอร์ไปไหมได้ลุ้นได้โหลดมากมาย เอ ไอ เอส Point เท่านั้นสิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
บ้านใหม่และบ้านหลังใหม่
ให้ช่วงเวลาพิเศษของปีพิเศษยิ่งขึ้นเนสกาแฟโกลด์เครมากิฟเซ็ตสวัสดีปีใหม่ครับ
หน้ามีปัญหาใช้สามตัวช่วยจากจุฬาเฮิร์บแต่ที่บวกบูสบวกหัวเชื้อกลูต้าไฮยาช่วยลดเลือนริ้วรอยฝ้าแดดจางลงและหน้าดูใสในเจ็ดวันแครอทลำไยแตงโมบวกหัวเชื้อกลูต้าไฮยา
บ้านใหม่เสร็จแล้วครับใกล้จะเสร็จแล้วบ้านหลังใหม่เนี่ย
จาก ใหม่ Oppo Reno สิบ Series ห้าจี
ตักไฟทอส
ครั้งแรกกับกล้อง Telephoto Portrait จาก Oppo
ไว้ความความมืดๆนะ
ใกล้กว่า โดดเด่นกว่า Oppo Reno สิบ Series ห้า จี The Portrait Expert ปวดหัวไม่เลือกเวลา
เสร็จแล้วครับ
แต่ถ้าปวดหัวเป็นไข้
บ้านเสร็จแล้วเรียบร้อ ย
เลือกซาร่า ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล
เดี๋ยวป้องกันไว้ใครคนล่วงลงไป
ห้าร้อยมิลลิกรัมปวดหัวเป็นไข้
ล่วงลงไปห้อง
เลือกซาร่า ซาร่าอ่านคำเตือนฉลากก่อนใช้ยา
ทุบมีออกไปทุบ
จอวันศุกร์นี้พบกับเหล่านักชิมสุดป่วนที่ต้องมาสืบหาเมนูโต๊ะอร่อยกับเมนูอาหารที่น่ารับประทานแถมราคาถูกอีกด้วย
เสร็จแล้วบ้านหลังใหม่ ฟ้าก็ตกดีนะฟ้าเนี่ย
ถูกมาก อะไรได้ไงอ่ะ อันเนี้ยเป็นกำไรก็เนี่ยเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้อะพี่
ฟ้าก็มืดแล้วเนี่ย เปิด ปิด นอนโอ้โหดูทุกคน นอนกันหมด ไม่เหลือให้รูสักนิดเลย ไม่เคยแบ่งให้รูสักนิดนอน ใช่เป็นนอนนอก หลับแล้ว ตึกฟาวแล้วไปทุกคนไปทำงานทำงานเลยทำงานด่วน
เมคอัพเปลี่ยนทิ้งห้ายอดขายอันดับหนึ่ง Garnier Micellar Water micellar ดูดจับดุจแม่เหล็กลบเมคอัพสิ่งสกปรกและมลภาวะดูหมดจดไม่ตกค้าง Garnier Micellar Water ใช้ทันทีต้องยอดขายอันดับหนึ่ง Garnier ธรรมชาติในแบบคุณ
ไงสมิกวนตีน หนูยุ่งบ้านกู
มาม่าโจ๊กขับรสมาม่าต้มยำกุ้งและรสมาม่าหมูสับมาม่าโจ๊กขับอร่อย
ตายซะ ชิบหาย
รังนกไทยยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีนเนื้อแน่นอร่อยกลมกล่อม
เล่มาโตอีกแล้วทุกคนเนี่ย
เครื่องดูดควันเพื่อครัวไทยลัคกี้เฟรม
คนสุดท้ายนี่ทุกคนจ้องจะแกล้งกันหมดเลยครับ เอานะพร้อมนะขอเสียงปรบมือกับพี่หนิงปณิตา
บ้านต้นไม้เสร็จสมบูรณ์ สวัสดีคลิปนี้ เจอกันครับผม ต่อไปไหนครับจะให้เห็นหน้าไหมครับ